สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดนะครับ เป็นมีด จากยี่ห้อ Morakniv สวีเดนนะครับ ผลิตในสวีเดนนะครับ ship จากสวีเดน ตัวนี้เป็นมีดที่ผมซื้อจากร้าน Ari Outdoor นะครับ หรือว่า Thailand Outdoor สาขาอื่นๆก็มีนะครับ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 2,550 บาทนะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาที่ไม่แพงมากแล้วก็ไม่ถูกมากนะครับ มีดให้มาขนาดนี้นะครับ กับราคาขนาดนี้ผมถือว่าโอเคนะครับ กับราคาที่เสียไปแล้วอะไรที่เราได้มา มีดจะมาในแพ็คลักษณะอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่น Bushcraft Survival นะครับ จะมี Bushcraft เฉยๆด้วยนะครับ ไม่มี Survival ต่อท้าย ซึ่งพวกนั้นจะไม่มี Ferrocerium Rod นะครับ หรือว่าเป็นแท่งแมกนีเซียมจุดไฟไม่มีมาให้นะครับ แล้วก็ปลอกก็จะไม่มีตัว holding ไอตัว Ferrocerium Rod นะครับ ไม่มีมาให้ แล้วก็เป็นแผ่น diamond นะครับ เป็นบอร์ด diamond เอาไว้ลับมีดก็ไม่มีมาให้นะครับ อันนั้นจะเป็นรุ่น Survival เป็นรุ่น Bushcraft ธรรมดา ไม่มีคำว่า Survival ต่อท้ายนะครับ ตัวนี้ 2,550 นะครับ มาตามนี้เลยนะครับ ตัวแพ็กเกจก็จะมาเป็นกระดาษผสมพลาสติกอย่างเงี้ยนะครับ มีดจะอยู่ในนี้ปลอก แล้วก็จะมี Ferrocerium Rod มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีรูปบอกเลยไว้เลยว่าตัวแผ่นสำหรับลับมีดนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Diamond Sharpener เป็นที่ลับมีดเป็นผงเพชรนะครับ Stainless Steel ใช้ทำใบตัวนี้นะครับ grip เป็น grip ยาง Friction นะครับ แล้วก็ใช้งาน Made in Sweden นะครับ Outdoor Bushcraft Survival คือใช้งานเป็น ทับประดิษฐ์ของในแคมป์นะครับ หรือว่าใช้งานเป็นยังชีพก็ได้ แล้วตรงนี้จะมี belt loop Fire Starter นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นดีไซน์นะครับ ก็จะบอกลักษณะของตัวมีดว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ จะมีสัญลักษณ์แทนรูปนะครับ ชี้ไปแล้วก็มาอ่านบริเวณรายละเอียดข้างหลังตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเพราะเป็นสีน้ำตาลด้วย ผมชอบสีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในแพ็คนะครับ มีปลอกมีดหรือว่า sheath นะครับ เป็นฝักมีดที่ทำด้วยโพลิเมอร์ อันนี้จะเป็น ABS โพลิเมอร์นะครับ เป็นพลาสติกเหมือนเป็น Tupperware นะครับ ซึ่งสวีเดนเองก็จะขึ้นชื่อเรื่องของประเทศที่สามารถจะเอาพลาสติกหรือว่าวัสดุขยะนะครับ มารีไซเคิลใช้งานเป็นวัสดุใช้งานอื่นๆได้ แม้กระทั่งเสื้อผ้า แม้กระทั่งของใช้อื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช้ recycle material หรือเปล่า แต่ว่าพลาสติกทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะคุณภาพดีมากนะครับ เกรดแบบเดียวกันกับที่ใช้ทำ Tupperware Tupperware เลย แข็งนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็น่าจะใช้งานได้ยาวนานไม่กรอบแตกง่ายๆนะครับ สีสวยด้วยนะครับ ฝักเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเมาส์นะครับสำหรับติดกับฝัก ซึ่งออกแบบมาใช้งานเหมือนกัน แต่ว่าจะมีรายละเอียดต่างกันนะครับ เป็นเมาส์ลักษณะคือสามารถที่จะใช้ติดเข้าไปที่ตัวฝักนี้อีกทีนะทำให้มีดสามารถที่จะพกพาได้ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยเข็มขัด อันนี้จะเป็น Close mount นะครับ จะเป็นห่วงแบบร้อยทะลุเลยไม่มี ความสามารถในการถอดออกมาได้ต้องสไลด์เข็มขัดออกเท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ quick hook นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาไปเกี่ยวนะครับ ล็อกกับเข็มขัด หรือ MOLLE gear สามารถที่จะเอาออกได้นะครับ เอาเข้าเอาออกได้ ผมจะใช้ลักษณะคือเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะมีเขียนว่า made in Sweden แล้วก็จะมีตัวลักษณะ attachment แบบนี้นะครับ เราก็แค่ดันตัว นี้นะครับ ลงไปแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ดันเข้าไปนะครับ ข้างในเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตัวซองขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ หมุนอย่างนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ตัว ล็อกก็จะล็อกอยู่แล้วนะครับ แล้วตัว ซองเองก็สามารถที่จะพกพาใช้งานได้นะครับ อันนี้มันหมุนได้ด้วยนะครับ หมุนได้เลื่อนองศาได้ในกรณีที่เรานั่งแล้วมีดมัน ตำตูดนะครับ มันตำเก้าอี้แล้วก็เบี่ยงหลบได้นะครับ แต่ว่ามันไม่หลุด วิธีแกะก็คือต้องบิดไอ้ตัวนี้มาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ลงไปแล้วก็ดัน ตัวเมาส์นี้ออกมา ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้สลับกันใช้งานได้นะครับ หรือว่าถ้ามีตัวฮุกนี้นะครับ อยู่หลายๆอันก็ถ้ามันหัก แต่เท่าที่ผมดูน่าจะไม่หักง่ายๆหรอก มันแข็งนะครับ มันแข็งแล้วมันก็ยืดหยุ่นเหมือน Tupperware Tupperware อย่างนั้นเลยนะครับ ซองก็จะเป็นลักษณะซองเรียวยาวแบบด้านเดียว คือไม่สามารถที่จะสลับใบมีดสลับด้านได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้คนถนัดขวาพกเท่านั้นนะครับ ตัวซองก็ปิดหุ้มยาวถึงปลาย และปลายก็จะมีรูระบายความชื้นและน้ำออก ด้านข้างมีแผ่น diamond plate นะครับ สามารถใช้ลับมีดฉุกเฉินนะครับ เวลากรณีที่มีดไม่คมเอามีดมาถูๆๆชั่วคราวนะครับ ก็ลับได้ใช้งานไปพลางๆ แล้วก็ตรงนี้จะมี holder นะครับ ซึ่งออกแบบมาเป็นลักษณะเหมือนเป็น claw หรือเป็นตัว ยึดนะครับ ซึ่ง Ferrocerium rod นะครับให้มาด้วย อันนี้อย่างเดียวนะ ผมไปดูในร้านนะครับพันกว่าบาท 1,050 บาทหรือไงเนี่ย ไอ้แท่ง แมกนีเซียมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแท่งที่ลบปลายมาแล้วนะครับ แล้วก็ทนมีรูสำหรับใส่สายคล้องกันตกด้วย แล้วก็มีแป้นสำหรับจับถนัด มีชื่อยี่ห้อ Mora Knife นะครับ เราสามารถที่จะเก็บ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เก็บแบบนี้ดีกว่า สอดเข้าไปจากด้านบนนะครับ ลงไปแบบนี้สไลด์ลงไปนะครับ แล้วก็ดันตัว Ferrocerium rod เข้าไปให้สุดนะครับ ข้างบนนี้จะมีติ่งนะครับ ป้องกันไม่ให้ Ferrocerium rod มันสไลด์ขึ้นมา เราต้องเอาออกก็คือแค่ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วดึง Ferrocerium rod ออกมา แต่ถ้าไม่ใช้งานก็ดันเข้าไป ก็จะถูกเก็บอยู่ในลักษณะที่ หยิบใช้ง่ายนะครับ เข้าถึงสะดวก มองเห็นชัดว่ายังอยู่ไม่หล่นหาย แล้วก็แน่นหนาดีไม่หลุดออกมาง่ายๆ ซึ่งออกแบบดีมาก คราวนี้เราลองมาดูที่ตัวมีดกันบ้างนะครับ หลังจากดูฝักหรือว่าชีสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวฝักนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมา เก็บมีดตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ใช้งานสะดวก หยิบใช้สะดวกเก็บปลอดภัยนะครับ มีดเป็นลักษณะคือหลังโค้งนะครับ grip ด้ามก็จะเป็นลักษณะ contour คือโค้งนิดนึง แล้วก็ตัว grip นะครับหุ้มด้วยยางนะครับกันลื่น ซึ่งเป็นสีน้ำตาลตามตัวของฝักเลยนะครับ จะมีสีดำสีเขียวสีอะไรอย่างนี้ด้วยสีส้มสีอะไรเงี้ย แต่จะออกเป็นแนวสีแบบ แนว สีแบบไม่ฉูดฉาดนักนะครับ ซึ่งก็เหมาะกับการใช้งาน bushcraft นะครับ ตัวนี้ใบมีดเป็นลักษณะ คมยาวเลยไม่มีหยักนะครับ แล้วก็ผิวของการเก็บงานเป็น brush นะครับ คือเป็นการทำผิวแบบไม่เงากึ่งกึ่งเงานะครับ ไม่สะท้อนแสงนัก วัสดุใช้ทำผิวมีดตัวนี้ใช้ stainless steel นะครับ Made in Sweden นะครับ แล้วก็ใช้ laser engraving ยิงเลเซอร์ที่บริเวณใบมีดนะครับ ไม่ได้ใช้การตอกลงไปหรือปั๊มลงไปเนาะ เพราะรุ่นนี้ราคา 2,550 เลยนะ แพงกว่ารุ่นธรรมดาแบบที่ราคา 300 600 800 นะครับ นี่แพงกว่าเยอะ เพราะมีแท่งจุดไฟมีฝักอะไรอย่างนี้มา แล้วก็ด้ามแล้วก็เปลี่ยนนะครับ คมมีดก็คมมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวมีดก็หนาด้วยนะครับ หนา 3.2 มิลลิเมตรนะ 3.2 มิลลิเมตร thickness of blades นะครับ ใบมีดหนากว่ารุ่นธรรมดา น้ำหนักดีนะครับ หนักหนักหนักแล้วก็หนากว่ารุ่นCompanion อีกนะ ตัวนี้จะคล้ายกับ Companion แต่ว่าด้ามไม่เหมือนนะ แต่ว่าดีไซน์ใบมีดคล้าย Companion เลย แล้วก็ใบมีดหนามากนะครับ นี่ก็เป็นการจับถือที่ ถนัดมีลายกันลื่นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้วยนะครับ จับถนัดดี ส่วนตรงส้นก็เป็นแบบพลาสติกแข็งๆ เอาไว้ตอกอะไรที่มันไม่แข็งมากนะครับ อย่างแบบ อาจจะตอกเปลือกถั่ว อาจจะแบบกระเทาะหอยกระเทาะอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ถ้าเอาไปตอกก้อนหินไปตอกสมอบก อันนี้ไม่น่าจะได้เนาะ เป็นพลาสติกแข็งๆเหมือนกันนะครับ ABS แต่ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มยางนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จับถนัดดีใช้งานเป็น bushcraft ก็คือใช้ประดิษฐ์ของต่างๆในแคมป์นะครับ ใช้ซ่อมแซมต่างๆ ใช้เป็นอาวุธนะครับ รวมถึงใช้งานทั่วๆไปนะครับ เป็นมีดทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ การประกอบกับซองก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สไลด์ตัวมีดเข้าไปข้างในนะครับ ตัวมีดเองก็จะถูกล็อกอยู่ในกลไกที่อยู่ข้างในนะครับ แบบนี้ โดยฝักมีดนะกับด้ามก็ออกแบบมาได้พอดีมากๆ แล้วก็จับเข้าถึงนะครับได้ดีมากๆนะครับ จับแบบนี้แล้วก็ดันออกมานะครับ ด้วยการใช้นิ้วโป้งดันด้านล่าง หรือว่าใช้นิ้วโป้งดันบริเวณรอยกันลื่นที่เขาทำให้มาก็ได้ จับอย่างเงี้ยแล้วดันนะครับ แบบนี้ดันปุ๊บมันก็จะออกมาสไลด์จริงๆ คือแค่ชักนะจับแล้วดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ก็จะใช้งานมีดได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสเตนเลสนะครับ ก็ทนสนิมมากกว่า carbon steel นะครับ Bushcraft Survival นะครับ ตัวนี้ หน้าตาจะคล้ายกับตัว Companion เลยนะ Companion จะมีทั้งสเตนเลสและ carbon steel นะครับ ตัวนี้เป็น carbon steel ด้ามคล้ายๆกันนะ แต่ตัว Survival นะครับ ตัว ชื่อว่าอะไรนะ Bushcraft นะครับ ก็จะมีใบที่ หนากว่านะครับ ยาวพอๆกันแหละ 4 นิ้วกว่านะ แต่ใบมีดหนากว่าเยอะนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า 2.5 มิลลิเมตรกับ 3.2 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาต่างกันอีกเยอะเลย แล้วก็ใบมีดยาวกว่านิดนึงนะครับ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆไม่กี่มิลนะครับ แต่ความหนาหนากว่าเยอะ ใช้งานหนักได้มากกว่า แล้วก็ด้ามก็จับถนัดกว่านะครับ แล้วก็ให้มาครบเครื่องเลย ให้มาทั้งแท่งจุดไฟ ให้มาทั้งที่ลับมีดนะครับ แล้วฝักที่แบบยาวกว่า แล้วก็ตัวฝักที่สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งเวลาเรานั่งนะครับ ไม่ทำให้มันทิ่มตำ รำคาญนะครับเวลานั่งรถ แล้วก็ตัวฝักเองก็อยู่ ในตำแหน่งที่เหมาะกับการเก็บมีดแล้วการป้องกันมีดจากการบาดหรือว่าการกระแทกได้ดีด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาที่สูงขึ้นนะครับ กับคุณภาพที่ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มากขึ้นนะครับ 2,550 อันนี้ 500 บาทนะครับ ต่างกันเป็น carbon steel เป็น stainless steel นะครับ Mora Knife นะครับ ชื่อรุ่นอะไรนะ Morakniv Bushcraft นะครับ Bushcraft Survival นะครับ มีรุ่น Bushcraft ธรรมดาไม่มีแผ่นขัดแผ่นลับมีดกับไม่มีตัวจุดไฟนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งราคาก็จะถูกกว่านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม แล้วมีมีดรุ่นอื่นๆมารีวิวเรื่อยๆนะ ผมจะซื้อ Kansbol จะซื้อ Gerberg นะครับ ด้วยเลยๆนี้ทั้งคาร์บอนทั้งสเตนเลสเลย โอเคนะ แค่นี้ก่อนนะครับ HEBI RAIDEN out.